สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับ ออกกำลังกายมาแล้ว มากินเนื้อย่างคือเก่าไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการกินเนื้อย่าง ตายายหลานคือเก่า เดี๋ยวพี่น้องหมานหมานครับวันนี้หมานมากินเนื้อย่างน้ำกันครับ อันนี้บรรยากาศยามแลง ยายนาง กับ น้องช้างน้อยไปซื้อเนื้อย่างมา อร่อยไหมครับช้างน้อย ยกโป้งหน่อย แซ่บบ่คิว อืมเอานี่ เนื้อย่างครับ
ยายไปหามาม่ามาใส่
หมานหมานครับพี่น้องหมานมื้อนี้
อ๋อทำกินเห็ดก็กินช้างเอาเห็ดไหมลูก
เทวดามอบโชคให้เทวดามอบโชคให้ก็เลย กินเนื้อย่าง ปกติก็กินอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าโดนๆเทื่อนึง
รอมันเย็นก่อนนะค่อยกิน
<laughs> นี่พี่น้อง มาเด้อมากินเนื้อย่างนำกันพี่น้อง มื้อนี้หมาน
เดี๋ยวไปหั่นเนื้อ
ยายนางกับหมาน คนลำชีกับหมานมามาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องมากำลังสุก ย่างให้ลูกให้หลานก่อน เด็กน้อยอิ่มแล้วผู้ใหญ่ก็ค่อยกินน้ำก้น <laughs> ตามตำรา
มีด มีดเอามา
ผมยุงผมหยองนี่พี่น้องเรียนออกกำลังกายมา
เอามันเย็นก่อนนะลูก
ออกออกทีละ เครื่องขีด แต่ว่าเข่าเป็นกิโลครับพี่น้องแล่นแล้วก็เข่าเป็นกิโลคือเก่า โอ้แล่นมาหัวเปียกๆเลยพี่น้องเอ้ยผมก็แห้งหน่อยซะแล้ว <laughs> เวลาพี่น้องบรรยากาศ กินเนื้อย่างมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินเนื้อย่างนำกัน กำลังแซ่บกำลังนัวมามามาพี่น้องมา นี่นี่นี่พี่น้องของแซ่บ เนี่ยเนี่ยสบายนางบ่ มาพี่น้องมา ข้าไม่ใหญ่เลยสบายนางจูจูจู อืม เดี๋ยว แซ่บพี่น้องมั้ง แซ่บอยู่พี่น้อง พี่น้องชามน้อย น้องน้องชิวๆกำลังกิน มาเด้อมาได้พี่น้องไอ้ อือหือพี่น้องพี่น้อง มามาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ ยามแรง อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดอันนี้เห็ดพี่น้องเห็ด เครื่องไปเครื่องมัน โทรศัพท์ก็ได้ พี่น้องเห็ดเข็มมาเด้อมาเด้อ อืม อันนี้สามสั่นได้พี่น้องสามสั่นย่อยปกปกแล่นออกกำลังกายออกเครื่องขีดแต่เขาเป็นกิโลครับพี่น้อง
มาม่าบ้านยายฉ่ำมีไหมยายไม่ได้ออกไปตลาดรอตรงนี้
มามา มาพี่น้องมา มาเลยมาเลย
มีไหม มีไหมเอาสักห่อไหมโอ้ยโอ้ยบุก
อือหือ
เอาให้มันเย็นก่อนนะค่อยกินยายไปเอามาม่ามาใส่ให้กิน
อ่ะพี่น้องอันนี้ตับตับ ตับหมูครับพี่น้อง โอ้ยคนลำขี้ไม่ขีดบ่เป็นตะเกียบไม่ยุ่มบ่ได้บ่นี่ ไปเลยพี่น้องลวกลวกลวก ลวกจุลวกจุ ลวกจุลวกจุ
ผมเอาน้ำก่อน เออ
Konluk lamchee มักจุ
เนี่ยน้ำอยู่นั่นน่ะสามขวดน่ะนั่นน่ะ น้ำกินน่ะ บนโต๊ะอันช้างมาแล้ว
ช้างก็น้ำมาแล้ว
มีไหม เย็นไหมเออ
มามาพี่น้องมาลวกจุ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 
กินเลย
เอาซ้ำนี่กับพี่น้องมา จิ้มลงน้ำจิ้มแค่เป็นน้ำจิ้มขมเลยเว้ยสุดแน่น พี่น้องมา ลวกแล้วลวกแล้ว ตามหวานมาแล้ว หัวลานกับตามไปพี่น้องออกกำลังไหมไหมอ๋อ อือหือ
กินไหมอันนี้
เอาแผนกย่างย่างให้ลูกให้หลานก่อน ยายนั่งย่างให้ลูกให้หลานก่อน <laughs> เดี๋ยวหน่อยอิ่มแล้วกินที่หลังพะนะเราว่า หืม อร่อยไหมฮะ อืม เอามาพี่น้องมานี่ อันนี้เนื้อยังบ่นี่ เนื้อหมู โอ้บอกว่าเอาไม่ไหม้เอาไม่ไหม้ไหม้อีหลีว่ะ มาพี่น้องมา ลุย อือหือ ยืนกินไปในบรรยากาศพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อ พี่น้องมามาคนละเอาไม่ไหม้เห็นมั้ยคนน่ะ โอ้เอาไม่ไหม้อ่ะ พี่บอกเนี่ยเอาไม่ไหม้แบบที่นี่
มือมันพอดี
มาพี่น้องมา อืม ทั้งเหีย <laughs> บรรยากาศแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวแล่นออกกำลังของกันมาเนี่ยแล่นออกกำลังเรามากินตัว <laughs> เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่แหละครับมากินน้ำกันกินตัว